ของ Krudarasak นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ติดตั้งนะครับ font ในตัวของ Macbook นะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยไม่ง่ายไม่ยากเลยนะครับ ง่ายๆก็คือเริ่มต้นนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดตัว font ที่เราต้องการที่จะลงก่อนนะครับ เช่น ไทยสารบรรณผมเลือกไทยสารบรรณ 9 นี้แล้วกันนะครับ สมมุติว่ามันเป็นอันนี้กันผมเลือกอันนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลด font ที่ต้องการจะติดตั้งเอามาเก็บไว้ในเครื่องก่อนนะครับ เสร็จแล้ว font ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มันจะไปอยู่ใน Finder ในดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เมื่อกดที่ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะโผล่โฟลเดอร์ที่เราโหลดเอาไว้นะครับ เข้ามานะครับ เราก็เลือกติดตั้งทั้งหมดนี้ลงในตัวของเครื่องวิธีการติดตั้งง่ายคือดับเบิลคลิกตัว font ได้เลยนะครับ เมื่อดับเบิลคลิกปุ๊บนะครับ มันก็จะโผล่หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาว่า font อันนี้นะครับจะติดตั้งหรือเปล่านะครับ ก็กดคำว่า install font หมายถึงว่าติดตั้ง font ตัวนี้ลงไปนะครับ มันก็จะอันนี้ของผมมันโผล่ขึ้นมาว่า font อันนี้มีการติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกว่าเนี่ย font อันนี้นะครับ ไทยสารบรรณนะครับ install check นะครับ ในวิธีการติดตั้งก็ดับเบิลคลิกก็สามารถติดตั้งตัว font ที่ต้องการได้นะครับ ไม่ว่าจะลง font ตัวไหนนะครับ กด install font ก็จะไปอยู่ในตัวของเครื่องของเราได้เลยนะครับ อันนี้คือการวิธีการติดตั้ง font แบบง่าย ๆนะครับ ก็ สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ใครที่มีปัญหาก็ลองติดตั้งดูนะครับ เพราะเมื่อติดตั้งได้แล้วนะครับ font ของเราก็จะสามารถทำงานได้ เหมือนกับตัวของฝั่งของ Windows นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคลิปช่องของ Krudarasak ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ